อ่าวันนี้พ่อโจมาขึ้นเวทีนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
พอแล้วน้องตู่ไทยปลาหมดได้ไหมไอ้น้องผมไม่โอเค นี่เราใช้กันนะเอามาไปยืนอยู่ห่างกันเลย
มื้อนี้ลูกสาวร้องกี่เพลงครับมื้อนี้
บอกแล้วเรียบร้อยแล้วเขาอ่านได้คลิปเขาแล้วลูกสาวขอพี่น้องเพียงเดียว
อืม
ขอขอได้ดิ
ครับ
พอขอว่าให้น้องเพียงเดียวมื้อนี้คือดีใจอยู่แล้วที่มาดิ เออมาเพื่อ ว่าเรามาไหม
ครับ
เรามาเออให้ลูกไปยืน ร้องเพลงเพลงเดียว
ครับ
หนึ่งอากาศพร้อมสองฝุ่นยังพร้อม
ครับ
อ่าฉะนั้นก็คือ save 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 แล้วก็อีลาอ่ากินยานอนพักผ่อน
ครับ
อ่านี่คือการเป็นศิลปินเด้
ครับ
การเป็นนี่คือวิถีคนดังเด้
ครับ
เออแต่พ่อบอกว่าไม่ไหวคือไม่ไหวจริงๆนะลูก
ครับ แต่ว่าใจนางแต่ว่าใจนางน่ะเอาจากสองสามเพลงก็พอ
อ่าบ่ได้ว่าบังคับเด้ ถูก พ่อไม่ได้บังคับ
ครับ
อ่าก็เลยพูดอธิบายฟังอย่างหลายๆคนอย่างศิลปิน พี่ก้องพี่ลำไยโอ้โหถอดน้ำเกลือวันนี้ไปร้องเพลงต่อ
ครับ
อ่านั่นแหละคือมันสูยเลยเด้
ครับ
นี่คือวิถีคนดัง
อันนี้ใจนางก็สู้
แต่ว่าถูกอย่างนั้นก็สู่
เออ
มือนี่เห็นมามาแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวร้องเพลงเดียวพ่อพ่อให้ร้องเพลงเพลงเดียว
ครับ
อ่าเพราะว่าเฮาลุยกันมือนั่นเด้มือวานมือก่อนเป็นว่าถึงกลางคืนกลางวัน
ครับ พี่น้องเข้าใจคอมเมนต์เข้าใจกัน
แม่นแม่นเฮากันบ่ว่าถูกันละ
เอาเป็นกำลังใจทั้งพ่อทั้งลูก ทั้งแม่ผู้อยู่โรงพยาบาล ครับ พ่อโจเลยบอกไว้แล้วนะครับ ให้อุ๋งอิงเพลงเดียวพอนะครับ หรือว่าจะไม่ร้องก็ได้ขึ้นไปยืนบนเวทีแต่ว่านางเลือกขอจะร้องเพลงให้
มีผม มี
เอฟ ซี ฟัง นะครับสวัสดีครับพี่วัด
เมตตาผม
ไปหาอยู่รถน่ะนะ
พ่อครับ
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้ำกลุ่มน้ำเลียม
พ่ออยู่เทิงฟ้า
นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สำบายดีบ่น้อ
ครับ
เจ้าสิฮู้บ่
บอดมากล่ะคือจัง อบอุ่น จังได้นี่ล่ะเนาะ
ว่าลูกคนนี้
เมียน
แล้วมาคือจังอบอุ่นจังได้นี่
แต่ลูกสาวก็ถามหาแต่พ่อนั่นแหละ
คิดฮอดพ่อแฮ ง
เออ
ไปเฮ็ดจังใดด้วยภารกิจด้วยหลายๆอย่างพี่นิกกี้
ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า
ฮะ
เอ้ยสาวอยู่ในมุมนี่งามงาม
พ่อคือฮีโร่ของผม
สี่ห้าคนนั่นบ่เออคอยไปคอยไปเบิ่งแล้ว
เออ งามไปเลย
คอยไปถ่าย
แล้ว
คอยไปถ่ายคลิปเลี้ยวถ่ายผู้สาวคนเบิ่ง
พ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกแล้วสิ
ไหลเป็นสิบล้านก็มีในคลิปเลี้ยวสามล้านห้าล้าน เมื่อนั้นคอยไปถ่าย
ลูกชายคนนี้
สาวสองคนเบิ่งแปดพัน
คือ ดี เอ็นเอของพ่อ
แล้วก็
คนเบิ่งคอยแปดพัน
สาวสอง
คอยมากล้าถ่ายอีกเลย
พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
อ่าเดี๋ยวเขาล้อส่งอุ๋งอิงขึ้นห้าน
ส่งกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จเราพอบ่ได้อยู่นำเช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพอผู้ก่อตั้ง คิดฮอดพอผู้พาสร้าง ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพอครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าพอ ทำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียง ลูกอยู่ดี กินดี ในทุกก้าวยาง พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าทุกข์ ล้มลุกคุกคานานปี จนหอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย
โอ้มาแล้วลูกสาว
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่ จนหอดจุดหมาย แอบรอ
ส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับพี่น้องครับ เป็นไงลูก
แค่ลูกว่า
มันก็ ปวดไข้มันก็บ่ได้เป็นคือตอนนั้นก็ไข้
ครับก็ไข้ขึ้นเนาะ
กินยาแล้วยาออกฤทธิ์
เดี๋ยว อ่า
ต้องให้คนลองซอยบ่นี่
ไปให้แม่แก้ม standby ไว้เหมือนเดิม เอาส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับคอมเมนต์ใต้คลิป
คงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ พอสิโอบกอด ยามใดคิดพ่อ สายเลือดนักสู้ ก็ยังสุขีต้อยทุกลมหายใจ
พัดลมยังหนาว
จังไร สายของเจ้าเก่ง
อ่า
ดี เอ็นเอ จากพ่อ
ตอนหลอกกับประธาน
มาให้ลูก
เนาะ
นะ
ตอนหลอกกับประธานหรอกเนาะ
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบรอคอย มาถึงเส้นชัย
อุ้ย หนาวบ่
แล้วพ่อ บอก ผู้เป็น
เขาลงมาบักไหนมาปิดเขา
ทุกอย่าง หวังแค่ลูกมา
เขาลงมาเดี๋ยวเขาจะเปิดของเขาเองเนาะ
เออ
ฮีโร่ที่ลูก
สาม รอร้องด้วยน้องนะวันเนี้ย
เป็นพ่อเป็นพ่อเป็น
เออ อุ้ย
ได้ยินเสียงร้องบอกฟันอยู่ได้มือเนี่ย
เสียงก็ไม่ไหวเหมือนกัน
สิ่งที
ไหนลองฟังเนี่ย่
พ่อคงรับรู้
เมื่อไหร่
สายเลือด
หนาวบ่ลูกมันมันหนาวบ่
หนาวใช่ไหม
ของผู้ต้องอยู่
หนาวบ่
สู้สู้สู้
กับบ่หนาวแต่ว่าเจ็บชิง
ปวดน้ำกระดูกกระดูกเดียว
พ่อ
ถือชิงไข่กับเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
แมน
ทุกลมหายใจ ที่พ่อ
เพราะว่าวังแรงเนี่ยก็หาก็ไปฉีดยามาเนาะ
ลูกชายเหตุใด
ไปโรงพยาบาลมาแล้ว
และ
ตอนนี้ก็กินยารักษาตามที่หมอบอกฉีดยามาแล้ว
สี่สี่สี่ชั่วโมงครั้งนั่นบ่
ไม่เกินไม่เกิน ถ้าพักผ่อนดีๆไม่เกินสามวันก็หาย
เสาร์มื้ออื่นนี่แหละ
เข้ามือนี่แหละ
แม่น
ห่วย คนได้มาเป็นหุ่นยนต์สีดแล้วเศร้าเลย
<laughs>
ธรรมดาล่ะ มันอาจจะใช้เวลา
ไม่ถ้าเจ็บคออะไรเฉยๆมันหายแต่ว่ามันไข้ด้วยไง
ใช่
ครับไข่ทับฤดูติเพิ่นเอิ้น
แม่นจ้ะ
เป็นกำลังใจให้สำหรับ
มันอยู่ในช่วงที่น้องกำลังอ่อนแอด้วยเพราะว่าเราเป็นประจำเดือนอ่ะ
ลูกๆทุกๆคนครับ
มัน
ที่ตามฝัน
ร่างกายไม่ยิ่งมันอ่อนแอ
เราเราก็เราไม่ได้พักผ่อนด้วยเนาะ
ในวันที่สำเร็จเราพอก็ได้อยู่น้ำครับ
ไม่ได้พักผ่อน
เช่นก่อนเพื่อกันครับ
มันโทมทุกอย่างมันมันจังหวะมันแบบ
มาหอดเส้นชัยเราพอก็ได้อยู่น้ำ
แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนขึ้นบ้านใหม่ด้วยไง
คิดฮอดพอผู้ก่อตั้งครับ
โอเอเตรียมไมค์ข้างหลังเลยนะ
เพราะที่ว่าว่องสาวน้อยที่วันแท่งสิมาหอดมือนี้
ร้องด้วย
เอาพี่น้อง
ครับ
โอเอร้องด้วย
เป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับพี่น้องครับ
สวมเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เคียงข้างผม เป็น
ไปเบิด
จังได
ฮะ
ปวด
ปวดไปเบิด
ลูกชายของเจ้าเก่ง ดี
ย้ำไข่ก็คือเฮานี่แหล้วเนาะ
ว้ายลองมาสลับ
จับเนี่ยจับหนังก็ยังไม่หลุดออกจากดูกนี่ด้วย
ปวดจน
มาให้ลูก พอเป็นคนสาลูกเป็นคนสู่
เราจะไปจอบเบื้องหน้าด้วย
จน หอดจุดหมาย
ข้างๆก็ที่เนาะ
แอบรอ
โอ้
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก เสียงเสียงเสียง
ไปลูกไป อึ๊บ
สบายดีครับพี่น้องไปกับผู้พิสัยครับโดนโดนพ่อกันมิตรไก่มิตรแรงทาง นะครับผมกับเพิ่งมาจากโรงพยาบาลนะครับไปเยี่ยมคุณแม่มา
ครับโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับตอนนี้แม่กับอยู่ในการดูแลของหมอแล้วนะครับโรงพยาบาลัศรีนครินทร์
ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะคร บ